อะไรที่นี่
ใครเนาะร้องเพลง
ฉันว่า 2.5 กิโลนะคะไปถึงน้ำตกนะคะ แล้วตอนนี้ดิฉันเดินได้830 เมตร
ขึ้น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 
ยังไม่นับ ตอนลงตอนขากลับอีก 2.5
เดี๋ยวก็ลงไง
ลานแลหวัน อยากจะถามลานแลหวันว่า มีมอเตอร์ไซค์ไหม ไปส่งพี่ที่น้ำตกหน่อย อยากไปน้ำตกแต่ไม่อยากจะเดิน
ทางดีมีเซเว่นนะ
น้องขายน้ำไปไหน
หยิบได้เลย10 บาทวางไว้ได้เลยครับ
ไม่เชื่อ
จริงๆ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันเป็นขโมย
จริงที่นี่เขา
อันนี้คืออะไร อุ่นตูดด้วยเหรอ
ช่วงอากาศเย็นหนาวนี่ครับ
น่ามี swimming pool ด้วยนะคะที่นี่
ว้า
เดินอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
ไม่
ดูเหงื่อ จากคนที่ไม่เคยมีเหงื่อ เหงื่อซึมเลย ก็ไม่ได้อยากมาแต่ว่าเตรียมชุดมาเปลี่ยน เหมือนชูชกไหมฮะ <laughs> ชูชกตามนางอมิตดา เข้าไปในป่าหิมพานต์ อีกนิดนึงก็จะบรรลุแล้ว ดูเพิ่ง1 กิโล ครึ่งทางเองจ้า just halfway I give up หรือว่า never give up
You never walk alone นะ
Sometime นะก็ introvert นะก็
ทางชันมองจากกล้องอาจจะมองยาก เอ้า นักท่องเที่ยว
<laughs> ตอนนี้นี่ กายหยาบไม่ไหวแล้วแต่กายที่ไปนู่นแล้ว
นักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยเนี่ย
มีคนมาแล้ว2 คน
ก็มาถึง End of uphill
ลง how to use this เนี่ย
จับเหมือนมีดาบครับ
นี่เหรอ
ถ้าติดก็ปล่อยมือ
มันแปลกๆ
ใช่ เอาไว้จิ้มลงแต่ถ้ามันไม่ชันมากก็จับธรรมดาก็ได้ ถ้าชันมากก็จับแบบมีดาบ
มาดู ตริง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  ได้ยินเสียงน้ำเย้า ถามตั้งคำถามดีกว่า ไม่ไกลใช่ไหมคะ โอ้ยไม่หลอก
ลงอย่างเดียว
ลง
ไม่หลอก
แต่
อย่างเดียว
ใช่ไหม
ตอนขึ้น เหนื่อย
ไม่ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เราตั้งคำถามเลยว่าไม่ไกลใช่ไหมคะ โอ้นี่เขาก็อุตส่าห์มาลาดปูนเนาะ
อืม
ไม่งั้นเนี่ยมันคงจะแบบเป็นดินแบบ เลนๆนะพ่อ แต่เราก็ชอบเลนนะเพราะว่าเลนยิ่งตอนนี้เลนนะกว้างดี ฉันมาชุดท่องเที่ยวค่ะ เหนื่อยกว่าวิ่งอีกเว้ย ก็จะแลกแตกตึงแตกตึง ตอนนี้เรา downhill นะคะ downhill ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นี่ดูไปค่ะ วู้ฮู้ มาทำอะไรที่นี่วะกู เขาทิ้งฉันไปแล้ว บุรุษ downhill อุ้ยยุงกัดหัว <laughs> ยุงกัดหัวเมง โอ้ยดูสิทำมุมอะไรเนี่ย <laughs> ทำมุม45องศากับแกนโลก ยุงกัดหัวเม่ง ลงแบบที่ดูในคลิปมาวิ่งตุ๊ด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  นี่ค่ะ ดาวฮิล ฉันไม่อยากจะคิดถึงตอนที่ฉันจะต้องปีนขึ้นขากลับเลย
มาแล้ว เออคืออะไรครับ ในที่สุดคุณนายก็มาสำเร็จแล้วถึงสำเร็จแล้ว
ขากลับใครจะดูแลฉัน